สวัสดีครับลูกค้าทุกคนนะครับมาเจอกับทางช่องของเราอีกแล้วนะครับ ช่องของเราเป็นช่องที่ขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองนะสามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามา ชื่อช่องยอดชายดีพลงามนะครับสามารถพิมพ์ชื่อช่องเข้ามา พอเข้ามาที่หน้าช่องแล้วสามารถจิ้มไปที่วิดีโอ แล้วก็วิดีโอในช่องนั้นๆจะขึ้นทุกคลิปนะฮะก็สามารถเลื่อนไล่ดูได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าต้องการดูกางเกงตัวไหนไซส์อะไรนะฮะแล้วก็ถ้าดูแล้วถูกใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามายังแอดมินทางร้านของเราได้นะฮะทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะฮะที่เบอร์โทร 096 151 9525 นะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับ เป็นสี Midnight Black นะฮะ ไม่ใช่ไม่ถึง Super Black นะฮะ เป็นสี Midnight Black ขนาดตามป้าย W 33 L 32 ขนาดวัดจริง เอว 34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 Made in Haiti ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับ มาดู ภาพนิ่งกับทางแอดมินเราได้นะครับกางเกงตัวนี้นะฮะให้ทางแอดมินเราถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆนะฮะ บางทีการทำคลิปเนี่ยนะครับ ผมต้องแจ้งลูกค้าเลยว่าการทำคลิปเนี่ยถ้ามีการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกคลิปทุกที่เลยฮะถ้ามีการเคลื่อนไหวอย่างนี้เฉดสีอาจจะเพี้ยนไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเราดูภาพนิ่งเนี่ยจะเทียบได้สมจริงมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็พิจารณาจากเลนส์กล้องของแต่ละที่นะฮะ แสงแต่ละที่นะครับ ปรับให้ดูเหมือนธรรมชาติไหมอะไรประมาณนี้นะครับกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสี Midnight Black ไม่ใช่ Super Black นะฮะไม่ใช่สีดำนะฮะจะเป็นสี Midnight สีกลางคืนที่แบบเข้มๆเลยลูกค้า จะเป็นสีกลางคืนที่แบบเข้มๆส่วนด้านบนตัวนี้นะฮะด้านบนเขาจะฟอกมานะฮะตัวนี้จะเห็นเป็นฟอกขาวมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะ ฟอกให้สีอ่อนกว่าด้านล่างนั่นเองนะฮะตัวนี้จะสีอ่อนกว่า อันนี้คือไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานนะฮะกางเกงตัวนี้ใช้งานไม่กี่ครั้งนะฮะ อันนี้เกิดคือโรงงานผู้ผลิตเขาแต่งมาอย่างนี้เลยนะด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ คือเขาแต่งมาเลยนะฮะเนี่ยนะฮะเขาจะฟอกมาที่ช่วงหน้าขาอย่างนี้นะครับ ช่วงหน้าขานี้ฟอกมานะฮะส่วนข้างล่างนี้ก็ยังสีเข้มนะอันนี้ เป็นแต่งมาจากเป็นมาตรฐานมาจากโรงงานผู้ผลิตเลย ไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานของเจ้าของเดิมแต่อย่างไรนะครับกางเกงตัวนี้นะฮะผ่านน้ำไม่กี่ครั้งนะฮะสภาพยังดีๆใหม่ๆอยู่เลยนะฮะ ขนาดตามป้าย W 33 L 32 ขนาดวัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 Made in Haiti ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 096-151-9525 ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะฮะ เป็นสี Midnight Black นะครับ สภาพเข้มๆ สวยๆนะฮะ แต่งฟอกขาวมานิดหน่อยนะฮะด้านทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะลูกค้า ไม่ได้เก่าจากการใช้งานนะฮะที่สีเห็นสีขาวเนี่ยไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานของเจ้าของเดิมแต่อย่างไรนะครับ เป็นการแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตป้าย Red Tag อยู่ครบป้ายประเก็นอยู่ครบนะฮะสภาพสวยๆเข้มๆใหม่ๆป้ายประเก็นนี้ยังออกใหม่ๆอยู่เลยนะฮะเนี่ย กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 เนี่ยฮะเขาจะเป็นงานกระดุมนะฮะจะไม่มีงานซิปนะครับ ลูกค้าจะเป็นงานกระดุมเท่านั้นนะฮะ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ผมหยุดทวนให้อีกทีนะฮะ ขนาดตามป้าย W 33 L 32 ขนาดวัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 Made in Haiti ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 096 151 9525 ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการขอบคุณครับ